เมื่อไม่นานมานี้นะครับ มันก็ได้มีรูปภาพการพาดหัวข่าวอยู่อันหนึ่งที่ทำให้แอดเนี่ย แทบจะหัวใจวายเลยนะครับ ก็คือมันเป็นรูปภาพการพาดหัวข่าวของการไปจับชายหน้าตาตี๋ๆคนหนึ่งอะที่เขาก็ได้แต่งตัวอยู่ในลักษณะของเสื้อโปโลสีส้มนะครับ จนทำให้เราถึงกับอุทานมาเลยว่า Uncle Roger นี่มัน Uncle Roger หรือเนี่ย คือถ้าหากเป็น Uncle Roger ได้โดนตำรวจจับมานะครับ มันจะต้องเป็นเรื่องอะไรที่แบบใหญ่จนน่าตื่นเต้นอย่างมากแน่เลย หากแต่แบบพอเราได้พิจารณาหน้าตาของชายคนนั้นดูพร้อมกับอ่านเนื้อหาของข่าวหน่อยเนี่ยก็แบบ โอ้โล่งอกครับ ชายคนดังกล่าวไม่ได้ชื่อว่า Uncle Roger แต่ว่ามันหน้าเหมือนมากเลยคือถ้าหากเพื่อนๆคนไหนกำลังเปิดหน้าจออยู่ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแวะเข้ามาดูกันได้นะครับว่าชายคนนี้เนี่ยเขามีทั้งหน้าตาลักษณะการแต่งตัวอะไรที่เหมือน Uncle Roger มากหรือเปล่า แต่ถ้าว่าโอเค ทีนี้เองล่ะ มันก็เลยทำให้แอดสงสัยแล้วนะว่า แล้วไอ้ชายที่เขามีลักษณะคล้ายๆกับ Uncle Roger เนี่ย เขาไปทำผิดอะไรมาล่ะทำไมตำรวจเนี่ยอยู่ๆถึงได้มารุมจับเขากันทั้งที่แบบแห่มาทั้งคณะงิ้วแบบนี้นะครับผมซึ่งพอเราลองไปหาเรื่องนี้มาดูเนี่ยก็แบบโอ้ my god มันเป็นเรื่องราวที่สลดไม่แพ้กับข่าวที่ถ้าหากว่า Uncle Roger โดนจับไปจะเป็นยังไงเลยนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้แอดต้องนำเรื่องนี้นะครับมาปากสว่างไม่ใช่แล้วมาเล่าบอกต่อกับเพื่อนๆเลยนะครับผมตามคอนเซปต์ของเรื่องราว dark ๆจากทั่วโลกที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เนี่ย มักจะเอามาเล่าให้ฟังกันแทบทุกวันเวลาสองทุ่มนะครับผม โดย ต้นเหตุของเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นยังประเทศสิงคโปร์ครับหรือว่าประเทศที่แบบถ้าหากเวลาใครนึกถึงมันแล้วก็ต้องคิดว่าเป็นประเทศที่แบบสงบสุขมีความปลอดภัยอะไรอยู่อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับซึ่งแบบ โอเคละแง่หนึ่งเนี่ยสิงคโปร์ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สามารถเกิดคดีสยองอะไรดังเช่นเรื่องราวในวันนี้ได้นะครับผมที่เรื่องเนี่ยมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาจากการวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือของคุณพ่อคนหนึ่งจากสวนสาธารณะนะครับ ที่ก็ได้วิ่งมาในสภาพที่แบบแขนขาเนี่ยสะบัดสะบอมเป็นแผลอะไรอย่างเต็มตัวเลยพลางปากก็ร้องไปว่าช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยผมด้วยตอนนี้เนี่ยมันมีกลุ่มคนร้ายจากที่ไหนก็ไม่รู้บุกเข้ามาทำร้ายผมกับลูกๆซึ่งกำลังเล่นอยู่ในสวนสาธารณะอย่างนั้นและตอนนี้เนี่ยคนร้ายมันก็ได้แย่งลูกสองคนของผมไปแล้วหลังจากนั้นมันก็หนีเลย คือคุณพ่อคนนั้นนะครับเขาเหมือนกับจะเป็นคนที่ร่างเล็กมากอะและเขาก็คงประเมินแล้วแหละว่าถ้าหากเขาจะไปบวกสู้กับกลุ่มคนร้ายที่ได้พุ่งมาทำลายเขาเนี่ยคุณพ่อคงจะสู้ไม่ไหวแน่เลยคุณพ่อนะครับก็เลยได้ใช้แผนในการสละลูกออกมาก่อนนะครับแล้วก็รีบออกมาหาใครก็ได้ที่กลุ่มเยอะๆเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือคุณพ่อแทนก็แบบคนเยอะเนี่ยมันก็น่าจะช่วยได้มากกว่าใช่ไหม หากแต่ว่า เรื่องราวทั้งหมดนะครับมันก็เหมือนกับจะสายไปแล้วครับเพราะว่าในเวลาต่อมาเมื่อกลุ่มคนที่จะช่วยคุณพ่อกับคุณพ่อเนี่ยได้เดินเข้าไปตามหาตัวของเด็กในสวนสาธารณะนะครับ พวกเขาก็ได้ไปเจอกับ ลูกชายทั้งสองเขาในลักษณะที่แบบ วิญญาณมันได้ออกจากร่างไปหมดแล้วนะครับผมคือถ้าหน้าจมอยู่ในโคลนตมแบบนั้นแล้ววิญญาณไม่ออกจากร่างเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงนะครับผมแต่ ทางโปลิสเนี่ยเขาก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไอการที่เด็กได้วิญญาณออกจากร่างไปเนี่ยมันเป็นการออกจากร่างไปเพราะจมน้ำหรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีการเค้นคออะไรก่อนแล้วเอาไปแช่น้ำกันเพื่อสร้างสถานการณ์แบบนั้นนะครับ เนื่องจากว่าพอโปลิสเขาไปดูตรงบริเวณคออะไรเนี่ยนะโปลิสก็จะพบรอยเป็นแบบลักษณะจ้ำๆเหมือนกับเป็นรอยมือก่อนนะซึ่งเราก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นแต่นั่นแหละครับเมื่อคุณพ่อได้เห็นลูกของตนเองเนี่ยได้วิญญาณออกไปถึงสองคนในวันเดียวแบบนี้นะคุณพ่อก็ถึงกับเข่าทรุดแล้วก็ก้มหน้าร้องไห้กันแบบไม่อายสื่อตรงนั้นเลยนะครับผม และด้วยความที่ว่าคดีเนี่ยมันเป็นคดีซึ่งอุกฉกรรจ์แล้วก็โหดมากแบบนี้นี่เอง ทางตำรวจของสิงคโปร์ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้มีการเริ่มสืบกันอย่างจริงจังเลยนะครับผมว่าแบบคุณพ่อเนี่ยเคยมีเรื่องบาดหมางหรือไปทำอะไรให้ใครโกรธแค้นบ้างหรือเปล่าเพราะแบบไอ้การที่คนร้ายมันจะมาก่อคดีซึ่งมันดูแบบโหดร้ายขนาดนี้มากเนี่ยแสดงว่าคนร้ายนะครับมันน่าจะมีความแค้นสะสมอะไรกับครอบครัวเนี่ยมาอย่างเยอะแยะแน่เลยซึ่งแบบถ้าหากเราจะบอกว่าเด็กสองคนไปทำให้คนอื่นแค้นเนี่ยก็คงจะแบบเป็นไปได้ยากอะนะเพราะว่าไอเด็กสองคนที่ได้วิญญาณออกจากร่างไปนะครับเขายังมีอายุเพียงแค่เป็นเด็กประถมต้นเท่านั้นเองนะแต่ถ้าว่ากับคุณพ่อนี่สิคุณพ่อเคยไปทำอะไรบาดหมางหรือเปล่าซึ่งคุณพ่อนะเขาก็บอกเปล่านะผมก็ไม่เคยไปใช้ชีวิตอะไรให้คนอื่นเขาได้โกรธผมหรือบาดหมางเลยซึ่งพอตำรวจไปถามพยานแวดล้อมดูคือคนในบริเวณบ้านของคุณพ่อนะครับมันก็ได้เป็นคำตอบเดียวกันนะคือคุณพ่อคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ดีมากเอื้อเฟื้อช่วยเหลือคนท้องถิ่นอยู่เสมอคือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีใครได้แค้นคุณพ่อคนนี้นะครับซึ่งเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยตำรวจก็เลยเริ่มซักถามถึงรูปร่างหน้าตาของกลุ่มคนร้ายเลยอย่างเช่นแบบเขาใส่เสื้อผ้าอะไรกันบ้างตัวสูงตัวยาวขนาดไหนหรือว่ามีหน้าตาอะไรเป็นแบบไหนเหรอเผื่อที่ว่าตำรวจเนี่ยจะได้เอาไปเขียนเป็นแบบสเก็ตแล้วก็ออกไปให้คนเนี่ยได้ตามหาตัวคนร้ายกันได้ใช่ไหมครับผม ฮ่าแต่ว่าคุณพ่อก็บอกเออผมผมจำไม่ได้ครับตำรวจผมจำไม่ได้จริงๆว่าคนร้ายหน้าตาเป็นยังไงเพราะตอนนั้นตอนที่มันได้บุกมาหาผมเนี่ยผมตกใจมากจนกระทั่งลืมเลยไปหมดเลยคือตำรวจก็แบบเอ้าคุณจะจำหน้าคนร้ายมาไม่ได้ยังไงคนร้ายได้มาทำร้ายคุณนะหรือว่า คนร้ายเนี่ยเขาได้ใส่หน้ากงหน้ากากอะไรแบบนี้หรือเปล่า คุณพ่อก็แบบไม่ครับซึ่งเมื่อคุณพ่อได้ตอบมาแบบนั้นเนี่ยเหล่าตำรวจนะครับก็เริ่มเพ่งพินิจพิจารณาดูไปที่ตัวคุณพ่อหลังจากนั้นก็ไปกระตุกเสื้อตำรวจแล้วก็หันหลังไปซุบซิบนินทากันนะประมาณแบบซุบซิบไม่อยากให้เขาได้ยินนะครับว่าแบบนี่ปีหนึ่งเอ็งคิดเหมือนข้าหรือเปล่าเออคิดอะไรเหรอเอ็งไม่คิดหรือว่าบาดแผลที่มันได้เกิดบนตัวคุณพ่อเนี่ยคือมันก็มีอยู่จริงๆอะนะแต่มันจะดูเป็นบาดแผลฟกช้ำอะไรที่มันดูผิวเผินเกินไปหน่อยหรือเปล่าคือถ้าหากคุณพ่อเขาบอกเขาโดนทำร้ายมาจริงเนี่ยทำไมบาดแผลมันถึงดูมีลักษณะแบบ เหมือนคนเล่นกันแค่แบบเพื่อนแกล้งมาหยิกอะไรกันแบบนั้นน่ะมันไม่ดูเหมือนกับการโดนทำร้ายอะไรที่โหดๆเลยนะ นั่นแหละตำรวจก็ได้เริ่มสงสัยแล้วนะครับว่าหรือจริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ยแหละอาจจะกำลังปิดบังอะไรบางอย่างกับทาง police อยู่หรือเปล่าแต่ว่าด้วยความที่คดีนี้มันเป็นคดีอาญา police ก็เลยไม่สามารถซี้ซั้วได้นะครับ police เนี่ยจำเป็นจะต้องไปหาพยานอะไรอย่างอื่นมาเสริมน้ำหนักเขาก่อนเพื่อจะ confirm ว่าเอเรื่องที่ police ได้คิดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับผมนั่นแหละ police ก็เลยได้ไปสำรวจยังที่ท้องถิ่นแล้วก็ไปเจอแบบเรื่องแปลกๆอะไรหลายอย่างจริงๆด้วยยกตัวอย่างเช่นตอนที่ police เขาได้เดินไปสำรวจตรงสวนสาธารณะแล้วก็ไปถามคนบริเวณนั้นนะว่าเมื่อวันที่เกิดเหตุเนี่ยคุณได้เห็นใครแปลกๆอะไรได้เดินเข้ามายังสวนสาธารณะบ้างไหมซึ่งคนส่วนใหญ่ก็แบบไม่มีนะเพราะแบบไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสวนสาธารณะท้องถิ่นที่ทุกคนเนี่ยก็คุ้นหน้าคุ้นตากันหมดแต่ถ้าว่า ผมก็จำได้อย่างนี้นะครับคุณตำรวจจำได้เลยเหรอผมจำได้ว่าคุณพ่อกับลูกๆสองคนเนี่ยเขาเดินมาแบบธรรมดาอย่างนั้นนะแต่ว่ามันมีตอนหนึ่งอะตอนหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมที่คุณพ่อเนี่ยจะต้องพาลูกๆได้เดินเข้าไปในพุ่มไม้ซึ่งแบบมันเป็นตรงบริเวณที่คนปกติเนี่ยไม่ควรจะเดินเข้าไปหรือลูกๆเขาเนี่ยจะปวดฉี่ชี้อะไรกันหรือเปล่าผมก็เลยได้เดินจากไปซึ่งเมื่อถึงตรงนี้แล้วครับตำรวจก็เริ่มเอะใจแล้วว่ามันอาจจะเป็นอย่างที่ตำรวจคิดจริงๆก็ได้และนอกจากนั้นเองมันก็ยังมีหลักฐานจากการตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรตรงบริเวณร่างเด็กนะครับผมแล้วเขาก็ไม่มีการไปเจอ ดี เอ็น เอ อะไรของใครคนอื่นเลยนอกจาก ดี เอ็น เอ ของคุณพ่อนะครับที่มันดันไปปรากฏอยู่ตรงบริเวณที่เด็กเนี่ยได้โดนทำร้ายร่างกายด้วย นั่นแหละด้วยหลักฐานต่างๆดังนี้นะครับ police เนี่ยก็เลยได้หันมาสอบถามกับคุณพ่อใหม่เลยว่านี่คุณมั่นใจนะว่าไอ้วันที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีใครคนอื่นเนี่ยมาทำร้ายคุณจริงๆคือเออเออเราได้หลักฐานมาหมดแล้วแหละตอนนี้คุณไม่ต้องโกหกตำรวจแล้วคุณใช่ไหมคือคนร้ายนั่นแหละเมื่อคุณพ่อได้โดนตำรวจเขาเค้นดังกล่าวอะไรแบบนี้นะครับคุณพ่อก็เลยต้องยอมรับเลยว่า ใช่ครับไอ้เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยคุณพ่อเป็นคนทำเองซึ่งแต่คุณพ่อดังกล่าวเนี่ยก็คือชายใส่เสื้อสีส้มที่แบบพอปิดหน้ากากแล้วมันจะดูคล้ายๆกับ Uncle Roger นั่นแหละครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยชายผู้นี้นะครับเป็นคนที่มีชื่อว่าเซเวียร์ยับจงฮนซึ่งอันนี้แอดก็ไม่รู้ว่าแอดอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะคือมันเป็นจีนแบบสิงคโปร์แต่ถ้าอ่านเป็นจีนกลางมันจะอ่านได้ว่าเย่จินหงนะครับหรือแอดจะขอเรียกสั้นๆว่าอาเฮียหงก็แล้วกันที่หลังจากเรื่องราวทั้งหมดมันได้โป๊ะแตกขึ้นมาเนี่ยอาเฮียหงของเรานะครับก็ได้สารภาพออกหมดเปลือกเลยถึงทั้งแรงจูงใจแล้วก็วิธีการซึ่งเขาได้ใช้กดปุ่ม shutdown สองน้องหนูซึ่งก็เป็น ลูกในสายเลือดของเขาเองนะครับผมที่เรื่องซึ่งเขาได้สารภาพออกมาเนี่ยก็บอกเลยว่ามันถึงกับทำให้ตำรวจบางคนน่ะต้องสลดกันหนักมากกว่าเดิมอีกคือเหมือนกับว่าแต่เดิมทีแล้วนะครับอาเฮียหงคนนี้เนี่ยแกจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีนิสัยดีร่าเริงมีการศึกษาดีการงานก็เยี่ยมคือเรียกได้ว่ามีทุกอย่างในชีวิตน่ะ perfect กันหมดเลยจนกระทั่งอาเฮียหงเนี่ยก็ได้ไปเจอกับเมียคนหนึ่งซึ่งเคยแต่งงานมาแล้วมีลูกติดนี่แหละแต่อาเฮียหงก็ไม่ได้คิดมากเลยก็แต่งงานกับเมียคนนั้นมานะครับแล้วก็ได้มามีลูกด้วยกันสองคนเป็นฝาแฝดมีนามว่าอีธานยับอี โอ้ยช่างช่างมันชื่อว่าอีธานแล้วกันกับแอสตันนะครับในช่วงเดือนตุลาคมของปี สองพันสิบ นั่นเองซึ่งชีวิตของอาเฮียหงในตอนนี้นะครับก็บอกแล้วว่ามันไม่รู้จะเป็นชีวิตที่ดีขนาดไหนนอกจากการงานการเงินอะไรจะดีแล้วเขาก็ยังได้เป็นพ่อคนอีกด้วยแล้วเขาก็ดูแลลูกฝาแฝดทั้งสองคนนะเขานะครับอย่างประคบประหงมเลยโดยหวังว่าลูกเนี่ยจะได้เติบโตมาเป็นคนที่ดีของสังคมจะเรียนเก่งอะไรคือเป็นความหวังเหมือนกับพ่อแม่ทั่วไปที่มีให้กับลูกเนี่ยแหละ หากแต่ว่า เมื่อเด็กฝาแฝดทั้งสองคนนั้นได้เริ่มมีอายุประมาณสองขวบนะครับทั้งอาเฮียหงและเมียของเฮียแกเนี่ย ก็เริ่มสังเกตเห็นอาการแปลกๆอะไรบางอย่างของเด็กแล้วครับอย่างเช่นว่า เด็กเนี่ยก็จะมีอาการเออเหรอบ้างมีอาการเรียนรู้ช้ากว่าปกติบ้างซึ่งตอนแรกเนี่ยทั้งคู่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับคิดว่ามันก็ยังเป็นทารกอะไรที่มีการพัฒนาช้ากว่าเด็กคนอื่นเท่านั้นเองอ่ะคืออาจจะเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงดูไปอีกหน่อยเนี่ยเขาก็จะโตขึ้นมาเป็นเด็กปกติเองนะครับ ในตอนนั้นเองเนี่ยทั้งเฮียหงแล้วก็เมียนะครับก็เลยได้ไปใช้วิธีการจ้างพี่เลี้ยงมาหรือว่าจะเป็นบุคคลที่ดูมีความชำนาญในการเลี้ยงดูเด็กอะไรแบบนี้นะเพื่อที่จะมาช่วยพวกเขาเนี่ยเลี้ยงดูได้แรงหนึ่งคือเหมือนกับทั้งสองนี่ก็อาจจะคิดว่าพวกเขาเนี่ยไม่รู้วิธีในการเลี้ยงเด็กอะไรดีแบบนั้นนั่นไงแต่ถ้าว่าถึงแม้จะเลี้ยงไปยังไงนะครับไอ้ความเอ๋อเหรอเนี่ยมันก็ยังเอ๋อเหรออยู่อย่างนั้นนั่นแหละจนกระทั่งในอีกสามปีให้หลัง ก็คือเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่นะครับก็ได้เอาเด็กไปตรวจดูในโรงพยาบาลหลังจากนั้นแพทย์ก็ได้วินิจฉัยว่าเด็กเนี่ยได้เป็นโรคอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะว่าก่อนหน้านั้นเขาเคยเอาเด็กไปตรวจดูมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าหมอเนี่ยเพิ่งมาวินิจฉัยเจอในตอนนี้นะครับผมแต่เอาเป็นว่าไอ้สาเหตุที่ลูกๆของทั้งสองเนี่ยได้มีการพัฒนาขึ้นมาช้าแบบนี้นะครับก็คือเหมือนกับเด็กทั้งสองจะมีอาการเป็นออทิสติกครับซึ่งแพทย์เนี่ยก็บอกให้พวกเขาได้ทำใจเอาไว้เลยนะว่าเด็กของพวกเขาเนี่ยเมื่อโตขึ้นมาจะมีอาการที่ไม่เป็นเหมือนเด็กปกติอย่างแน่นอนแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กเนี่ยจะมีอาการหนักไปมากกว่าเดิมด้วยซึ่งเมื่อพูดมาแบบนี้เนี่ยมันก็ถึงกับทำให้เมียของอาเฮียหงนะครับแกถึงกับกลุ้มจนนอนไม่หลับเลยล่ะครับคือกลุ้มคิดมากแล้วก็ไม่อยากจะยอมรับความจริงนะครับผมแต่เหมือนกับว่าเฮียหงของเราเนี่ยแกจะยังเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่ก็คือลูกอะนะออกมาแล้วมันก็ต้องเลี้ยงดูอะไรให้เขาได้เจริญได้ดีใช่ไหมครับผมนั่นแหละเฮียหงเนี่ยก็เลยพยายามดูแลลูกๆต่อไปนะครับโดยที่พยายามไม่นึกถึงไปว่าลูกของเขาเนี่ยเป็นโรคเป็นป่วยอะไรก็คิดว่าลูกของเขาเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเด็กๆธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละ ดังนั้นเองเมื่อลูกของอาเฮียหงได้มีอายุสักประมาณเก้าขวบหรือว่าในอีกสามปีต่อมานะครับเฮียหงเนี่ยก็เลยได้ส่งลูกๆแฝดทั้งสองเขาให้เขาไปเรียนยังโรงเรียนประถมหนึ่งร่วมกับเด็กธรรมดาคนอื่นนะครับโดยหวังว่าเดี๋ยวการเรียนแบบโรงเรียนนี่แหละมันก็จะมีการสอนให้ลูกๆของเขาเนี่ยได้กลับเป็นแบบปกติเหมือนเดิมเองซึ่ง มันก็ไม่ได้ยังไงล่ะครับเพราะว่าถ้าใครรู้ว่าคนที่เป็นโรคออทิสติกเนี่ยนะมันจะเป็นโรคอะไรที่แบบพอเป็นแล้วอยู่กับเราไปตลอดชีวิตไม่มีทางแก้ไขได้อะนั่นแหละในเวลาต่อมาคุณครูนะครับก็เลยเหมือนกับจะมีการเรียกผู้ปกครองแต่ก็ไม่ได้เรียกไปเพื่อไปด่งไปด่าอะไรนะแต่เรียกไปเพื่อปรึกษาว่าเนี่ยโรงเรียนเนี่ยก็จะพยายามดูแลเด็กๆทั้งสองนี่แล้วแต่ด้วยความที่ว่าโรงเรียนเนี่ยมันก็ไม่ใช่โรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษอะไรไงโรงเรียนก็พยายามแล้วแต่โรงเรียนก็ทำไม่ได้ดังนั้นเองโรงเรียนก็เลยอยากจะขอความร่วมมือจากคุณแม่อะไรเนี่ยให้แบบพอส่งเด็กเข้ามาก็อย่าส่งเด็กมาอย่างเดียวส่งพี่ลงพี่เลี้ยงหรือว่าเอาแม่เนี่ยมาดูแลด้วยเพื่อจะแบบช่วยกันพัฒนาเด็กอะไรไปแบบนั้นนะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเพราะไอ้เรื่องนี้เองหรือเปล่าที่มันเหมือนกับจะทำให้คุณแม่เนี่ยได้เครียดหนักไปมากขึ้นนะครับเพราะอันนี้ในข่าวเนี่ยมันจะมีเรื่องเล่าด้วยว่าพอหลังๆจากที่คุณแม่ได้มีความกดดันอะไรแบบนี้มากขึ้นใช่ไหมเธอก็เริ่มรู้สึกเกลียดเด็กสองคนนี้ขึ้นมาแล้วอะครับคือบางทีเธอก็จะดูแลปฏิบัติกับเด็กแบบไม่ดีคือพอเด็กมันเออเหลอไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหมแม่ก็จะโวยแบบทำไมไม่รู้เรื่องอะไรแบบนั้นคือแบบมันจะไปรู้เรื่องได้ยังไงเด็กมันเป็นออทิสติกแต่ก็นั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยคุณแม่ก็เหมือนกับจะละเลยการเลี้ยงลูกแฝดของเธอไปเลยนะครับทำให้อาเฮียหงที่ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวทำหน้าที่ในการหาตังมาอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องเริ่มเครียดตามไปด้วยนะครับว่าแบบเอาแล้วอย่างนี้จะทำยังไงสองมือสองเท้าเขาเนี่ยก็ต้องหาเงินใหม่แล้วและตอนที่จะมาเลี้ยงดูลูกอีกแล้วทำไมเมียไม่ดูแลลูกอะไรแบบนี้เลยไปเอาแต่มัวแต่ดูแลลูกติดของเธอนะครับเตหงก็แบบไม่เป็นไรครับลูกมันก็คือลูกคือเขาจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากนะครับผม ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยแอดก็แบบชื่นชมเฮียหงมากเลยเนื่องจากว่าไอ้คนที่มาเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยอาการพิการเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่ง่ายๆนะคือบางทีเราต้องอาศัยความพยายามแล้วก็ความอดทนอย่างมากอ่ะจนบางทีก็ทำให้คนดูแลเนี่ยเกิดความกดดันจนแทบจะโรคจิตไปเสียเองนะครับผมคือพูดเหมือนมีประสบการณ์ตรงมาเลยนะซึ่งนั่นแหละครับผม มันก็เลยทำให้ไอเฮียหงเนี่ยแกเริ่มจะเป็นโรคจิตอ่อนๆกันมาแล้วแต่ทว่าไอเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังไม่นำไปสู่เหตุสลดที่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อมาหรอกนะจนกระทั่งไอเฮียหงเนี่ยอยู่ๆแกก็ไปได้ยินเสียง เอ๊ะ ขึ้นมาจากเมียของเขาครับซึ่งแบบไอเฮียหงที่กำลังดูแลลูกอยู่ก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวนะเมียมร้องอิขึ้นมาได้ไงเนี่ยเขายังไม่ได้ไปอยู่ใกล้เมียเลยนะแสดงว่า มันจะต้องเป็นการที่เมียไปโดนคนอื่นบีบแขนมาเลยสิเนี่ยนั่นแหละครับในช่วงเวลานั้นเองเฮียหงก็เลยได้ไปรู้ความจริงว่าเมียของเขานะครับได้ไปมีชู้ใช่แล้วครับคือเมียนอกจากจะทิ้งลูกทั้งสองไปแล้วเนี่ยยังทิ้งผัวตัวเองด้วยปล่อยผัวดูแลลูกที่พิการอะไรไปเลยมันก็เลยเป็นการทำให้ฟางเส้นสุดท้ายของไอเฮียหงเนี่ยได้แตกแปะออกมาจนทำให้เฮียหงเนี่ยรู้สึกว่าเด็กทั้งสองนะครับเขาเป็นต้นปัญหาของเรื่องทั้งปวงและถ้าเฮียหงจะไม่ต้องมาดูแลเด็กๆเหล่านี้ได้เนี่ยมันก็คงจะดีนะครับผมแต่ไม่ได้ไม่ได้สิ เขาเป็นลูกของเรานะเราเกิดมาแล้วเราจะต้องดูแลเขาเอ๊ะหรือว่าเราจะแก้แค้นคุณเมียดีก็คือกดปุ่มตัวเองชัตดาวน์ไปเลยแล้วก็ทิ้งให้เมียเนี่ยได้ดูแลลูกไปเลยจะได้รู้จักวิบากกรรมอะไรแบบนี้บ้างใช่ไหม แต่แบบพอเขาลองหันกลับมาคิดดูอีกทีแบบขนาดเขาอยู่อย่างนี้เมียยังไม่ได้ดูแลลูกเลยแล้วถ้าเขาจากไปแบบเนี้ยเมียจะไม่ยิ่งทำให้ชะตาชีวิตของลูกเขามันได้ชีช้ำและกำตำบอนไปมากกว่านั้นเหรอครับ จนสุดท้ายเนี่ยเฮียหงก็เหมือนจะมาสรุปไอเดียได้ที่ว่าเขาก็จะกดปุ่ม shutdown ไปพร้อมๆกันทั้งตัวเขาแล้วก็ลูกเลยนะครับผมก็เลยทำให้เรื่องราวเนี่ยมันได้ดำเนินมาถึงเหตุการณ์ในช่วงก่อนที่เฮียหงเนี่ยจะวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือนะครับก็คือในวันนั้นเนี่ยเฮียหงก็พาลูกผู้เป็นออทิสติกของเขาทั้งสองเนี่ยแหละไปเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะอะไรตามเคยนะครับพร้อมกับไอ้ความคิดเรื่องนี้ที่ได้วกวนอยู่ในหัวเขาอยู่เรื่อยๆด้วยว่าจะทำไม่ทำจะทำไม่ทำอะไรแบบนี้วนๆอยู่เรื่อยๆนะครับจนกระทั่งกว่าจะรู้ตัวอีกทีนี้เฮียหงก็ได้พาลูกๆเขาเนี่ยได้เดินเข้ามายังบริเวณพุ่มไม้มืดๆในป่าแล้วว่าเสร็จแล้วนะครับเฮียหงก็ไปสังเกตเห็นกับปุ่ม shutdown ที่ตรงคอลูกชายนะก็เลยกดไปตึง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 เสียงดับไปหนึ่งคนซึ่งในตอนที่กดปุ่มลูกชายคนแรกให้เสียงดับไปเนี่ยไอ้ลูกชายคนที่สองนะครับเขาก็ได้ยืนดูอยู่ด้วยแล้วก็ดูแบบไม่ได้โกงไม่ได้กลัวไม่ได้วิ่งหนีอะไรกันเลยนะด้วยความที่เด็กเขาเป็นออทิสติกก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะพ่อก็เลยแบบลูกชายที่สองไม่ได้ไม่ได้ควิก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 หันหลังไม่พ่อดูสิโอ้ในในปุ่ม shutdown แต่ก็กดตึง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 ไปอีกคนเลยซึ่งแบบเมื่อเฮียหงได้กดปุ่ม shutdown เสร็จแล้วเนี่ยเฮียหงก็เหมือนพยายามจะหาปุ่ม shutdown ของตัวเองเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะกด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 ไม่ลงสักทีก็คือด้วยความที่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่มันได้เกิดขึ้นแบบเฮียหงไม่ได้มีการเตรียมการวางแผนอะไรมาก่อนเลยนะครับในตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็เลยพยายามหาทางไปเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้อยู่ครับโดยการลองแบบใช้ไม้ใช้หินอะไรแถวนั้นแล้วมาเคาะเคาะเคาะตามเนื้อหนังตัวเขาเองดูว่าเดี๋ยวเสียง shutdown เลยมันจะดังขึ้นมาไหมนะครับแต่แบบด้วยกิ่งไม้กับก้อนหินเนี่ยนะมันจะทำให้เสียง shutdown ดังขึ้นมาได้ยังไงนะครับผมคือเฮียหงเนี่ยได้เคาะกันไปกระทั่งตัวเขาเนี่ยได้ช้ำๆมีเลือดออกเป็นรอยจ้ำๆกันหมดเลยแล้วเขาก็ได้สำเนียกขึ้นมามันไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้ เขาก็เลยได้เปลี่ยนแผนใหม่ขึ้นมาครับว่าเอาอย่างนี้ดีกว่ารอให้ตำรวจเนี่ยมาเจอเขาอยู่ตรงนี้พร้อมกับหลักฐานทั้งหมดเลยและตำรวจเนี่ยก็จะได้รู้ด้วยว่าเขาได้กดปุ่ม shutdown ลูกเขาเองตำรวจเนี่ยก็จะได้ลากตัวเขาไปทำพิธีประหัตประหารเอาร่างเขาขึ้นไปส่งเง็กเซียนฮ่องเต้อะไรกันเองเลยนะครับนั่นแหละเฮียหงแกก็รอแล้วรอเล่าอยู่ตรงสวนสาธารณะตรงนั้นเลยนะครับก่อนที่แกจะสำเนียกขึ้นมาได้ว่าเดี๋ยวนะถ้าหากแกมารอในสวนสาธารณะลึกๆแบบนี้แล้วมันจะมีปลวกตรงไหนได้เดินเข้ามาหาเขาเลยไม่สิคือเขาเนี่ยต้องเดินออกไปสารภาพกับตำรวจเองเลยนั่นแหละครับเฮียหงก็เลยกำลังจะเดินทางไปสารภาพกับตำรวจนะก่อนที่ระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะสำเนียกขึ้นมาได้ว่าไม่สิถ้าหากเขาได้สารภาพเรื่องราวทั้งหมดว่าเขาทำไปเนี่ยไอ้โทษของเขาที่ได้รับจากหนักๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นโทษเบาก็ได้ก็คือตำรวจเนี่ยอาจจะไม่ได้จับเฮียหงไปแบบกดปุ่ม shutdown นะครับนั่นแหละเฮียหงเพื่อจะทำให้โทษของตัวเองไม่ได้โหดๆสุดๆเนี่ยเขาก็เลยได้คิดแผนการขึ้นมาว่าเขาจะไปโกหกกับตำรวจนะครับว่าแบบมีใครมากดปุ่ม shutdown ลูกเขาแล้วแล้วก็หวังว่าจะไปเปิดเผยในภายหลังนี่แหละที่ทำให้ดูเหมือนกับไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการกระทำที่เขาได้ตั้งใจจะปกปิดอะไรประมาณนั้นซึ่งถ้าเขาทำไปแบบนั้นเนี่ยโทษของเขาจะต้องได้รับการลงโทษแบบรุนแรงโดนจับไปกดปุ่ม shutdown อย่างแน่นอนเลย ซึ่งนั่นแหละครับเรื่องราวเนี่ยมันก็เลยได้วกไปตอนแรกเลยที่ไอเฮียหงเนี่ยวิ่งไปโอ้มีใครมาทำร้ายลูกอะไรเขาจนกระทั่งเขาได้โดนตำรวจจับโป๊ะได้นะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าเหมือนกับแผนของไอเฮียหงนะครับแกก็จะไม่ได้สำเร็จไปตามที่เฮียแกคิดจริงๆก็คือพอศาลได้รับรู้เรื่องราวความชีช้ำและกำตำบอลของชีวิตไอเฮียหงมาทั้งหมดนะเขาก็รู้เลยว่าเฮียหงเนี่ยได้ทำเรื่องนี้ไปแบบเหมือนกับเหตุการณ์บังคับอะไรไม่จงใจแบบนั้นน่ะเฮียหงก็เลยได้รับโทษติดคุกไปเพียงแค่สิบสี่ปีก็คือเปลี่ยนจากข้อหาการกดปุ่มชัตดาวน์คนโดยตั้งใจเป็นการกดปุ่มชัตดาวน์โดยประมาทนะแต่นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้เฮียหงเนี่ยได้ชีช้ำเลยเพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องมาทนใช้ชีวิตอยู่ต่อไปด้วยความรู้สึกผิดที่มันตอกย้ำในหัวใจว่าเขาเองคือคนที่ได้กดปุ่มชัตดาวน์ลูกๆของเขานะครับซึ่งถามว่าแล้วเมียของเขาเนี่ยได้รับรู้อะไรบ้างหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่นะครับก็คือเมียของเฮียหงเนี่ยได้รับตำแหน่งราชินีปลวกไปเลยครับคือพอหลังจากที่เขารู้ว่าเฮียหงเนี่ยได้ไปติดคุกใช่ไหมเมียทำไมฮะเมียหย่ากับเฮียหงครับแล้วก็ไปแต่งงานกับชู้รักของเขาครับคือทำไมไอ้เรื่องนี้มันถึงได้จบแบบสลดบัดซบซะขนาดนี้แหละครับนั่นแหละครับแอดก็เลยถึงบอกว่าไอ้เรื่องจริงของเบื้องหลังรูปภาพดังกล่าวเนี่ยมันได้สลดขนาดนี้นั่นเองนะครับผมแต่เอาเป็นว่าถ้าใครมีเรื่องอะไรอยากจะแอดมาเล่าอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับผมหรือจะไปแวะ Facebook ไอ จี อะไรแอดก็ได้นะครับชื่อเดียวกันเลย FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเนอะบ๊ายบาย